เนื้อแท้นะครับ ถนน ราชฎร์อุทิศเขตมีนบุรีนะครับเป็นเขตเราเชื่อมต่อเรากับหนองจอก วันนี้เรามีโอกาสมาหนึ่งครั้งไปเห็นเป็นนักร้องวงดังวงดัง Silly Fools ซึ่งที่บ้านจะมีเทปอยู่หนึ่งชุดชื่อเพลงว่าน้ำลายนะครับ แล้วก็ไม่เคยเจอ Silly Fools อีกเลย ก็เลยมาตาม เลยตามตามกันมานะครับ วันนี้มาแล้ววันหน้ามีโอกาสจะมามาอีกครั้งหนึ่งร้านเนื้อแท้ ครับผม
ผมวันนี้อยู่ที่ร้านเนื้อแท้นะครับถนนราชฎร์อุทิศ จะดูดูดูลายเนื้อก่อนเนื้อโทโมฮอค เห็นบอกแช่ความเย็นอุณหภูมิต่ำ สองสามเดือนนะครับ เขาบอกเนื้อร้อยกิโลเนี่ย ต้องตัดทิ้งถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเนื้อทั่วๆไปเนี่ยจะอุณหภูมิต่ำอยู่ที่ประมาณ สิบห้าวันเพื่อรีดเอาน้ำออกได้เนื้อ ปริมาณเนื้อมากๆนะครับจะได้กินรสชาติจะอร่อย ที่นี่เป็นครัวเปิดนะครับ อากาศ เห็นพนักงานบอกว่าจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยคนน้อยหน่อยน้อยหน่อยคือเป็นชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์สองสามชั่วโมงแต่ช่วงนี้มีโควิดก็ ก็รอไม่นานมากแต่ก็ต้องควรโทรมาจองนะครับบรรยากาศในร้าน ครับนี่นี่สาขาหลักนะครับที่ถนนราชฎร์อุทิศ อันนี้เรามากินครั้งแรกพาแม่น้องมาทานข้าว น้ำรสชาติเข้มข้นแต่ถ้าลองกินดูว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ร้อยแปดสิบบาท ราคานี้ถ้าอร่อยถือไม่แพง เออออกหวานนิดๆนะครับออกหวานออกหวานเขาบอกเอา ไขมันไขข้อกระดูกวัวนะมาทำเป็นน้ำซุป เนื้อดีครับ เนื้อดี เด้ง ราคารับไปถือไม่แพง ลองชิมดูคำนะครับ นี่ก็ร้อยแปดสิบบาท กะเพราพนักงานเขาเชียร์ว่าอร่อยนัก เนื้อวัวจากออสเตรเลียมาเลี้ยงเองนะครับหกเดือน เนื้อวัวพันเนื้อ ก็สั่งโดยตรงมามาเชือดเองทำแหละแล้วไม่จะแพง มาเชือดเองจะถูกกว่า ครับผมอร่อยอร่อยเดี๋ยวว่าอร่อย นี่คือแกงกะหรี่เนื้อ ราคาเท่าไหร่จำได้ปะ แกงกะหรี่เนื้อรสชาติเข้มข้น ต้องกินก่อนว่าจะอร่อยหรือเปล่า ร้อน หอมหอม เข้มข้นหอม
ขอโทษนะครับผม
เนื้อ เนื้อเหนียว
หมูยอเกาหลีครับ
เนื้อเหนียวไปหน่อยไม่ผ่าน เหนียว ก็ก่อน นี่แกงกะหรี่เนื้อนะครับอันนี้ถือว่าเนื้อเหนียวเมื่อกี้ติดคอจะต้องหยุดหยุดชั่วคราว เนื้อเหนียว เนื้อเหนียวออกหวานไปหน่อยคนไม่ชอบหวานไม่เหมาะจานนี้จานนี้ไม่ไม่แนะนำคงต้องปรับปรุงนะครับ
ไม่หวานหรอกไม่หวานหรอกกินได้
แกงกะหรี่เนื้อ
แม่บอกไม่หวานพี่ชลาว่าหวาน
อ่า อันนี้ต่อ อันนี้คือสเต็ก สเต็กแจ่วเนื้อนะครับ ตัวเนื้อส่วนคอและไงถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ไม่ใช่ส่วนคอส่วนสะโพก
ส่วนไหนเอาส่วนสะโพกนะครับ แต่สองร้อยแปดสิบบาทนี่ถือว่าไม่แพง ปริมาณเยอะเขาเขาย่างแบบมีเดียม ไฟปานกลางเขาเรียกเขาเรียกว่าเขาเรียกโดนไฟเขาเรียกไฟเลียไง จากจากเตาถ่านนะครับ แล้วก็ลองกินดูก่อนว่า จะผ่านไหม ตามคำล่ำลือ นะครับ ลองดูก่อนแต่เนื้อวัวออสเตรเลียเขามาสเตอร์ อืม เนื้อหวาน อร่อยเต็มคำ เขาบอกว่า เนื้อแจ่วจะขายดีกว่าที่ไทยลำ ซื้อผ่าน นี่เนื้ออะไรนะ
เนื้อย่างเกาหลี
เนื้อเกาหลี เนื้อก็อร่อยแต่เนื้อติดหวานไปนิดนึง เนี่ยสองร้อยกว่าป่ะ
ร้อยเก้าสิบห้า
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบห้า
แต่ราคาไม่แพง
ราคาเนื้อก็ถูกอยู่
ไม่แพง เนื้ออร่อย ต้องลดหวานลง อาหารห้าอย่างอ่ะให้ผ่านทุกตัวแล้วกันปรับรสหวานหน่อยตอนนี้ให้สอบตก เหนียวกินแล้วติดคอแล้วหวานด้วย แต่ไม่รู้ว่าแสดงว่าความอร่อยคงที่แต่ละวันคงไม่เท่ากัน นะครับ คือเขามาเลี้ยงเมืองไทยอ่ะ แล้วก็เชื่อจะได้ราคาถูกถ้าส่งมาจากเมืองนอกเลยเนี่ยมาเป็นชิ้นเนี่ยจะแพงกว่า ราคาภาพรวมถือไม่แพงนะครับ เดี๋ยวต้องลองกินกันไปเรื่อยๆครั้งนี้ก็มาครั้งแรก
แม่รู้สึกแม่อร่อยไหม
แม่อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยแม่ชอบกินเนื้ออ่ะ
ร้านนี้รับบัตรเครดิตนะครับไม่มีชาร์จ แล้วแต่เราจะติปบางร้านเนี่ย ชาร์จสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บางที่อ่ะน้ำเปล่าแบบเนี้ยขวดละห้าสิบบาทแบบเนี้ยห้าสิบบาทนี่ขวดยี่สิบห้าน้องบอกยี่สิบห้าถือว่าไม่แพง เดินทางมาก็แรกๆก็งงหน่อยอ่ะ แต่มาไม่ยาก นะครับ จับทางได้ก็มาไม่ยาก นะฮะแต่อันนี้อันนี้ แล้วแต่ความชอบแล้วกันแต่โดยส่วนตัว ถือว่าไม่ผ่านเนื้อเหนียว
ยาว
เนื้อเหนียวแต่แม่เขาบอกว่าเขา เหนียวกินได้เพราะแม่เป็นคนชอบกินเนื้อ ก็ มาร้านนี้คุ้มมันมีเห็นว่ามีสาขาที่มาบุญครองซีคอนสแควร์ถ้าตามข่าวนะครับแต่ว่าเมนูอาหารจะน้อยกว่าเลยต้องมาที่ อ่าที่ร้าน คือเขาเรียกว่าเป็นร้านหลักร้านแม่เขาอะที่ปั๊มปตทถนนราชอุทิศเขตมีนบุรีนะครับ เดี๋ยว เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวแอร์นะครับส่วนใหญ่จะติดหวานถ้าคนชอบสไตล์หวานๆเนี่ยมาทานได้นะครับ กะหรี่กะหรี่เนื้อนี่ก็หวานแต่แล้วคนชอบแล้วก่อนคนชอบหวานชอบเค็มชอบไม่เหมือนกัน นะแต่ว่าเครื่องเทศดีแรงไปนิดนึงผงกะหรี่แรงไปหน่อย น่าจะเบาๆนิดนึง เนื้อเนี่ยบางช่วงหั่นแบบไม่ขาดเนี่ย พอไม่ขาดแล้วกินมันก็จะติดคอเมื่อกี้ที่หยุดไปชะงักอ่ะ หั่นไม่ขาดแล้วติดคออะไรต้องเบรกคือต้องหั่นให้มัน ให้ละเอียดแบบนี้มันยาวเกินไปเห็นไหมเนี่ยยาวเกินไปเนี่ย เครื่องเทศแรงไปนิดนึงผงกะหรี่ต้องเบาๆหน่อย อย่างเนี่ยเนื้ออะไรเกาหลีนะเนี่ยก็นี่ก็ติดหวานแต่จริงก็อร่อยนี่ก็ติดหวาน
ลูกค้าได้เมนูอาหารครบไหมครับ
ได้เมนูครบเมนูครบ แต่อันนี้อันนี้หวานธรรมชาติเป็นของรสเนื้อ ถึงเนื้อเขาดีอ่ะนะครับผมถ้าคนชอบ สไตล์ออกหวาน เครื่องเทศแรงๆหน่อยก็มาได้ถ้าคนไม่ชอบเครื่องเทศก็ต้องต้องเอาเมนูอื่นแต่เขาบอกมีอร่อยหลายเมนู อันนี้หวานธรรมชาติเลยพวกเนื้ออร่อยจริงๆก็ต้องไม่แต่ง ก็ต้องแบบแค่เกลือกับ พริกไทยพอเขาว่าอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวต้องลองดู เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวลองดู เพราะว่าต้องแต่ ไฟปานกลางอ่ะไม่เรียนแรงเลย หวานธรรมชาติของเนื้อ อร่อยอร่อย มันมีสเต็กที่ไทยดำด้วย แต่เนื้อคนละส่วนแล้วคอส่วนคอ กะเพราอ่ะ กะเพรานี่อร่อยกะเพราไม่ติดหวานเลย ไม่เผ็ด กลางๆ คนไม่ชอบเผ็ดก็กินได้ คนไม่ชอบเผ็ดกินได้นี่เขาเอาใบใบกะเพราไปทอดก่อนแล้วมาโรยหน้าเขาไม่ได้ผัดรวมรวมรวมกับตอนตอนเนื้อสดๆไม่ใช่ เนื้อแห้งกำลังดี หรือว่า คะแนนเต็มร้อยอ่ะเอาไปเก้าสิบ สเต็กเนี่ยเอาไปเลยร้อยนึงสเต็กตัวเนี่ย สเต็กแจ่ว จิ้มแจ่วอร่อยอร่อยแต่อร่อยจริงก็ไม่ต้อง ถ้าไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรก็อร่อยอร่อยเนื้อเนื้อเนื้อเขาดีอยู่แล้ว เนื้อเขาดีอยู่แล้วหวานจริงๆเนี่ยแดงแดง วิตามินเกลือแร่สูงเนี่ย นิ่ม แล้วไฟแรงเนื้อจะเหนียว อร่อย โอเคได้อาหารทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าสิบเก้าบาทนะฮะตามรายการที่สั่งมีห้าอย่าง ถือว่าอาหาร ถูกครับไม่แพง ราคานี้ถือสมเหตุสมผล วันหน้ามีโอกาสจะมาซ้ำอีกทีหนึ่งครับผม